อันว่ามานพชื่อว่าสารธานั้นเข้าไปหาแล้วซึ่งสหายกล่าวแล้วว่าแน่สิริวัตร ผู้มีธุระอันเสมออันว่าเราบวชแล้วจากแสวงหาซึ่งทำเป็นเหตุผล อันว่าท่านจะอาจเพื่ออันบวชกับด้วยเราหรือหรือว่าอันว่าท่านจักไม่อาจดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่าสิริวัตรกล่าวแล้วว่าแน่สหายอันว่าเราจักไม่อาจอันว่าท่านนั้นเทียวจงบวชดังนี้ อันว่ามานพชื่อว่าสารธานั้นคิดแล้วว่าอันว่าบุคคลผู้ไปอยู่สู่โลกอื่นชื่อว่าผู้พาเอาซึ่งสหายหรือ หรือว่าซึ่งญาติและมิตรทั้งหลายไปแล้วย่อมไม่มี อันว่ากรรมอานันตนกระทำแล้วย่อมมีแก่ตนเทียวดังนี้ ในลำดับนั้นอันว่ามานพชื่อว่าสารธะยังบุคคลให้เปิดแล้วซึ่งเรือนคางแห่งรัตนะให้แล้วซึ่งทานใหญ่แก่คนคำพร้าและคนผู้ไปสู่ทางไกลและคนมีแผลและคนขอทานทั้งหลาย เข้าไปสู่เชิงแห่งภูเขาบวชแล้วบวชโดยความเป็นฤาษี อันว่าชนทั้งหลายบวชแล้วบวชตามซึ่งมานพนั้นอย่างนี้คืออันว่าชนคนหนึ่งอันว่าชนทั้งหลายสองอันว่าชนทั้งหลายสามเป็นชฎิลมีพันเจ็ดสิบสี่เป็นประมาณได้ไปแล้ว อันว่าชฎิลนั้นยังอภิญญาทั้งหลายห้าด้วยยังสมาบัติทั้งหลายแปดด้วยให้บังเกิดแล้ว บอกแล้วซึ่งการบริกรรมซึ่งกสิณแก่ชฎิลทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าชฎิลทั้งหลายทั้งปวงแม้เหล่านั้นยังอภิญญาทั้งหลายห้าด้วย ยังสมาบัติทั้งหลายแปดด้วยให้บังเกิดแล้ว โดยสมัยนั้นอันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทัสสีได้เสด็จอุบัติแล้วในโลกอันว่าเมืองเป็นเมืองที่ว่าจันทวดีได้เป็นแล้วอันว่าบิดาเป็นกษัตริย์พระนามว่ายศวรรณได้เป็นแล้ว อันว่าพระมารดาเป็นพระเทวีพระนามว่ายโสธราได้ไปแล้ว อันว่าต้นรกฟ้าเป็นต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ได้ไปแล้ว อันว่าอัครสาวกทั้งหลายสองคืออันว่าพระนิสภะด้วยคืออันว่าพระอโนมะด้วยได้มีแล้ว อันว่าภิกษุผู้อุปถากเป็นผู้ชื่อว่าวรุณะได้เป็นแล้ว อันว่าอัครสาวิกาทั้งหลายสองคืออันว่านางสุนทราด้วยคืออันว่านางสุมนาด้วยได้มีแล้ว อันว่าแสนแห่งปีเป็นอายุได้เป็นแล้วอันว่าสรีระเป็นสรีระอันสูงโดยศอกห้าสิบแปดได้เป็นแล้ว อันว่าแสงสว่างแห่งพระสรีระแผ่ไปแล้วตลอดโยชน์สิบสองอันว่าแสนแห่งภิกษุเป็นบริวารได้เป็นแล้ว ในวันหนึ่งอันว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเสด็จออกแล้วจากสมาบัติอันประกอบแล้วด้วยพระกรุณาใหญ่ในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืด ทรงตรวจดูอยู่ซึ่งโลกทรงเห็นแล้วซึ่งดาบสชื่อว่าสรทะทรงดำริแล้วว่า ในวันนี้อันว่าการแสดงซึ่งธรรมเป็นคุณใหญ่จักเป็นเพราะปัจจัยแห่งเราผู้ไปแล้วสู่สำนักของดาบสชื่อว่าสรทะด้วย